สวัสดีครับ ผมชื่อนายวรวิทย์พัสมุทร รหัสลูกเสือมัคคุเทศก์55109 มาจากกศนตำบลเกาะกูด วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวน้ำตกคลองเจ้า ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่ง ในอำเภอเกาะกูด ตอนนี้เรามาถึงทางเข้าน้ำตกคลองเจ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมข้างในกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกคลองเจ้าแล้วนะครับ ตามไปเลย เราเดินขึ้นไปชมความสวยของน้ำตกข้างบนกัน เป็นไงบ้างครับ น้ำตกคลองเจ้า สวยสมคำล่ำลือหรือเปล่าครับ ถ้ายังไงก็ขอเชิญลูกเสือมัคคุเทศก์หรือนักท่องเที่ยวมาเที่ยวก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ